เฮ้ยเราต้องขึ้นไปข้างบนทำภารกิจใช่ไหมวะ
ใช่ แล้วภารกิจต่อไปมันเป็นอะไรอ่ะ
นั่นแหละไม่รู้ว่าหาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้ว่า
ไม่รู้ไม่ทำได้ไหมอ่ะ
ว่าเรารีบขึ้นเถอะวะ
แค่ซองเดียว
แต่แค่ซองกูอยากจะกลับบ้านแล้วมันไม่มีเหี้ยพวกมึงคิดเองหรอ
เฮ้ยใจเย็นๆดี
สองสาม
เราจะเฮ้ยแก
เฮ้ยกูไม่สนแล้วกูไม่ยอมแพ้ ที่นี่ทำได้ที่ไหนเว้ย เฮ้ยเรามาทำอะไรวะ ภารกิจเรื่อง
นี่เลยนะ
แม่งให้เราไปคนเหรอวะ ภารกิจเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
รู้ รู้มึงไม่ล่ะ
ก็มาภารกิจเราต้องขึ้นเว้ย
ฉันไม่ไปแล้วไหมแกฉันกลัว
เฮ้ยมาถึงแล้วก็ต้องไปดิวะเฮ้ย
มาเลยนะ
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยทำไมวะ
มีอะไร
นี่ทำนี้มึงก็ไปเลยเราทำภารกิจต่อเลย
ตัวอะไรก็ไม่รู้
มันอาจจะเป็นแมวก็ได้นะคงไม่เป็นไรหรอกนะ
ไม่มีอะไรหรอก มึงคิดไปเองหรือเปล่าวะ
เชื่อฉันเถอะ
อย่าอย่ามาหลอก
ไม่อะฉันไม่อยากทำภารกิจแบงค์บอลต่อไปแล้วอะ
อย่ามาหลอกมึงหลอกใช่ไหม
ไม่อะ
ก็เธอเป็นคนถือซองอ่ะเธอยังไงเธอก็ต้องขึ้นมา
มาสามคนเว้ย ฉันเห็นอะไรก็ไม่รู้
อย่าไปดิไปกับพวกกู ไปด้วยกันไป
มาไป
ไปดูไม่เห็นเลย
แก
ใช่ไหม
ใจดีไว้แก
กีตาร์ ออน
เอ้ยอะไรเอ้ยเดี๋ยวมองกล้องมองกล้อง ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ mission จากเฮ้ยโอ้ยอีโต
เอียอยากออกบ้างค่ะ
เออ ค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย จับดีๆจับดีๆ
หายต่อหายต่อต่อ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไป walk rally กันไม่รู้ว่าพี่เขาให้ mission อะไรมาแต่ว่าเนี่ยเขาบอกว่าให้ไปที่ตรงอาคารสามแต่ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรกันเดี๋ยวเราไปหาสิ่งของเพราะพี่เขาบอกว่ามีสิ่งของด้วยอะค่ะเดี๋ยวตามไปดูกันเลยดีกว่าไหมว่าเป็นอะไรกันปะสงสัยเหมือนกันอะ
โอเค
นี่ค่ะตอนนี้ก็มาอยู่เนี่ยตรงเนี้ยแล้วเนี่ยเอ้าทำไมไม่เดินมาล่ะอยู่กล้องหลังกล้องกันทำไมเนี่ย
เอากล้องไปก็ เอากล้องไป
ไปสิ แกเล่นอะไรเนี่ยฮะ
ไม่ถ่ายค่ะอยากออกบ้าง
บอกว่าน่ากลัวเลยมันน่ากลัวพื้นที่แบบน่ากลัวมากจริง
ให้ถีบฉัน
เยอะค่ะ นี่
มันมาก
เขาจองเวงนะเธอ เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย อันนี้อยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
เดินเดินเขาบอกว่าเดินไปแถวแถวอาคาร
เอออันนี้ mission บอกใช่ไหม
อือฮึ
เอาไงวะเดินไปไหนอ่ะ
แต่เขาบอกไปไหน
ไม่นี่นี่ไปอาคารสองไปอาคารสองไม่ใช่หรอ
เฮ้ย อะไรวะ
ไปไปไปพี่โตไปไป
สาวน่ากลัวจัง อีบอมใหญ่สุดนำเลยนะคะ
แม่งที่ ให้ทำอะไรวะ
เนี่ย ตรงนี้หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ทางหรือเปล่าทางมีทางนั่นน่ะลองดูเหมือนกัน
คือตอนนี้แบบงงแบบงงมากๆอ่ะว่าแบบพี่เขาให้มาทำอะไรแต่ว่าแบบ
เฮ้ย
โจทย์อ่ะมันอ่ะบอกว่า
นี่ไหนวะไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
โจทย์อ่ะมันบอกว่าเออแบบว่ามันจะมีซองคำถามอยู่อ่ะแต่ว่าแบบไม่รู้ตอนนี้อยู่ไหนแต่ว่าเขาบอกว่าไปตรงอาคารสองอ้าวนี่มันอาคารอะไรวะ
เฮ้ย
อาคารสองไงหน้าห้องสมุด
เอาห้องสมุดไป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  มันคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ไอ้โตอ่ะ
อุ้ยก็กำลังมานะคะ
เอ๊ะเรามากี่คนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนับดิ
หนึ่งสอง
หก
หกคนหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าเอ้ยอุ้ย
บ้าหรือไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉัน
ผิดผิดผิด
หกไงหกหกนี่ไงหก
หกแล้ว
อะไรวะ
ห้าไป
ฉันฉัน
หนึ่งสองสามลืมนับตัวเองไง
หก
เออเออเอาไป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 หก
เอ๊ะ
อุ้ยแม่ง
ก็หกหกก็หก
นี่มาตลอดเลย เรื่องไหม
ทำอะไรของเราเนี่ย
อยู่ไหน
มันให้เราไปไหนของมันวะ
อะไรวะไม่อยู่ตรงไหนวะมันหานานแล้วเนี่ย
เดี๋ยวแกก็ลุมดู mission กันก่อนดีว่าเป็นอะไรอะไรยังไง
มีบอกเลย
นี่คืออาคารหรือเปล่า
เออใช่เนี่ยมันเป็นอาคารแต่ว่าคือมันอะเปิดไม่ออกอะ
แม่งล็อกไอ้เหี้ยแม่งไม่ให้กุญแจ ล็อกได้ เอาไงดี
ดีวะ
เอาไงดีวะ
อ่ะลองอ่าน mission ดูดิจ่ายว่าไปอาคารไหน
ใบไม่ช่างเหนือ
หืม
นี่ไงอาคารสามอาคารสาม
เออว่าไง
นี่มันยังอาคารสองเลยอ่ะ
เฮ้ย
อยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า
เออลองไปดูดิ
ข้างหลังข้างหลัง
ลองไปดูดิลองไปดูดิ
แม่งทำภารกิจเลยโคตรยากเลยเหี้ย
ใช่อาคารสามไหม
มันไม่บอกอะไรของเราวะ
เฮ้ยเมื่อกี้ใครอ่ะ
เออว่ะ
ไหนวะ
ไหน
ไหน เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรเฮ้ยไม่มีอะไรจริง
ไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ เปล่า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 หมาหมาหมา
เลย อะไรอ่ะ
อุทานอุทานเองไม่มีอะไร
ตกใจ
ไม่รู้ว่า
ตกใจ
อะไรอ่ะ
ตอนนี้แบบเหมือนเจออะไรสักอย่างเลยอะค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไรแบบแบบเป็นประตูแต่ว่า
ตอนนี้เรายังสรุปไม่ได้ว่ามันเป็นอะไร
คือคือคือ
แบบหน้ามืดมากอ่ะ
คือคือจริงๆแล้วว่าคือเออจริงๆว่ะแบบว่า คือเราก็ไม่รู้อะแต่ว่าแบบ
คนลุกมาเลยเนี่ยโอ้
ไม่ช่างมันเถอะแบบมันอาจจะเป็นหมากับแมวก็ได้มั้งเพราะว่าแบบไม่มีอะไร เออนี่ไงอาคารสาม
ใช่ไหมนะ
ใช่นี่ไงดูดิ โง่อยู่อาคารสองตั้งนาน
อาคารก็ปิดแล้วสั่งให้เราทำอะไรของมันเนี่ย
เออว่ะ
แล้วเราไปถ่ายที่ไหนเนี่ย
มันต้องทำอะไรก่อนวะ
ดู
ดูข้างหลังก่อนนะ
ห้องนี้นะ
เก็บโตไปดูดิว่าห้องประตูเปิดมา
ฉัน
เออแกสิ
เราเราด้วยกันใช่ไหม
เฮ้ยค่ะกล่องอะไรอ่ะ กล่องอะไร
ไหน
ไหนวะ
เออเนี่ย
ไหนแก
น่า
ไหนวะ
เฮ้ย
มา
บ้ากล้อง
วะ
น่า
เฮ้ยมันจะมาวางไว้ตรงนี้ได้ไงวะ เดี๋ยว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 
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยกูว่าดูกล่องดูกล่องก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล็กนะ
เฮ้ยดูกล่องก่อนเฮ้ย กล่องอะไรวะ
จ่ายจ่ายมาเร็ว
เฮ้ยมันเปิดไม่ได้วะ
เฮ้ยมอง มันมองไม่เห็น
เฮ้ย
อะไรอีกแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
เอางี้เอางี้งั้นเราไปดูตรงไฟกัน
เฮ้ยมันมองไม่เห็น
มา มัน
มายกไปนู่นนู่นตรงไปอย่างนี้
นี่ไงก็เพราะแกไม่เห็นไง
<laughs> กล้องมันมืดอ่ะ เออ
มันคือกล่องอะไรวะ
ทางเปิดตรงไหนวะ
นี่ นี่ปะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ
เห็นมีอะไรเลยมึงได้ยินไปเองหรือเปล่า
เฮ้ยมึง
กูไม่เห็นได้ยินอะไรเลยวะ
ทำอะไรมึงใจเย็นมึงใจเย็นมึงดูก่อนภารกิจก่อนแล้วมึงค่อยไปทีเดียว
คืออะไรวะ
เฮ้ยกุญแจมีกุญแจไหม มันต้องใช้กุญแจไหมเนี่ย
เปิดไง ต้องหากุญแจอีกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
มีใครได้บอกไหม
เฮ้ย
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 ไอ้สัส
ไม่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 ธรรมดาแล้วแหละ
ตกใจ
เฮ้ยเขาว่าเราถือ
ไม่ธรรมดาแล้วแหละ
กูว่าพี่แกล้งหรือเปล่าวะมึง
เราไปตรงอื่น เขาว่าถือเราไปตรงอื่นไม่เห็นใครแล้วเว้ย
โอ้พี่จะบ้าเลยมา ทำให้ต้นไม้สั่นขนาดนั้น
ล้มล้มพวกมึงชอบคิดไปเอง
เออเอาเอาเอา
อะไรของพวกมึงวะ แกดิเปิดกูอยากรู้อยากกลับบ้าน
ไม่ดีแล้วว่ะ
เฮ้ยเปิดเปิดเปิดกูอยากรู้กูอยากรู้
แถวนี้ก็มืดๆด้วยนะเว้ยเรารีบเปิดดีกว่า
เออมึงเปิดเถอะนะ
แล้วไงต่อแล้วมันจะเปิดยังไงวะ
เปิดมันเปิดไม่ได้
เออ
เอาลองเปิดดู
นี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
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 อะไรร่วงลงมา
เฮ้ยใครวิ่งอ่ะ
ใครอะ
พวกมึงลงทางไปเองเยอะทำให้กูกลัว
ไม่แล้วเว้ยมึงแต่ว่าอาคาร
เฮ้ยกูว่ามันไม่ใช่แล้ว
มันหลายรอบแล้วนะเว้ยมัน
เนี่ย
ว่า
หลายรอบแล้วนะเว้ย
มันไม่ใช่เรื่องนะเว้ย
กูยังไม่เห็นอะไรเลย
มึงอะตาบอดแล้วมึงไม่เห็นอย่างนี้เฮ้ย
เหี้ยเลย
ใครวะ
อะไรวะ
กูไม่เล่นแล้วนะมึง
เฮียมึงออกมาเลยวะ
เฮ้ยกูไม่เล่นแล้วนะมึง
เฮ้ยมึงใจเย็นดิมึงอยู่เรา
เฮียไม่ได้เล่นอะไรเลย
ตอนนี้มันมีพักกันโตมันมีพัก
โต
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮีย
เดี๋ยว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 
กูว่าเรากล่องไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปเปิดดูด้านหน้าปะ
เฮ้ยทิ้งกล่องไว้นี่แน่ไม่ต้องไปไหน
ต้องเปิดดูก่อนนี่กูอยากรู้
มันต้องมีอะไรกล่องนี้แน่เลยไม่งั้นไม่ให้ตังค์
ก็มันเปิดไม่ได้ อ่ะ
มันกล่องไม่ได้ไงมันเป็นมันอาจจะเป็นเพราะกล่องนี้ก็ได้ที่มันทำให้
ใช่
เออไปก่อน
เกิดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กูว่ากูอยากรู้กูต้องเปิด
เถอะ
โต
ปะ
เฮ้ยกูอ่ะไม่เล่นแล้วนะมึง
เฮ้ยกูอยากรู้
ก็กูไม่เล่นแล้วไง
ก็กูอยากรู้ไง
ก็กูบอกว่ากูไม่เล่นแล้วมึงอยากเล่นมึงก็เล่นไป
หยุดหยุด
เปิดแล้วมันจะจบ
คนเดียวสิ
เปิดแล้วมันจะได้จบ
พอกันได้เรื่องเนี่ย
เปิดแล้วจะได้จบไง
เฮ้ยแบบอันนี้เก็บไว้ก่อน
เฮ้ย
มันต้องมีอะไรกับกล่องนี้
เปิดนี้เสร็จปุ๊บ
ฉันว่ามันต้องมีอะไรกับกล่องนี้แน่ๆฉันเชื่อว่าเป็นอย่างนี้
แน่เลย มีต้องอะไรกับกล่องนี้แน่เลย
ผู้ชมคะตอนนี้ก็คือแบบตอนนี้เราเจอกล่องอยู่กล่องนึงแต่ว่าพอเรามาจับกล่องนี้น่ะ
เปิดเสร็จจะได้กลับบ้าน
มันจะเปิดยังไง
แบบมัน
เฮ้ยเฮ้ย เปิดเสร็จแล้วจะได้กลับบ้าน เออทำภารกิจเสร็จเนี่ย
ไม่ต้อง
เอาไงเอาไง
เปิดเลยเหอะ
อ้าวเปิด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 ก็เปิดแล้วไม่จะเปิดยังไง
เออ
พร้อมกันนะนับพร้อมกัน นับพร้อมกัน อ้าวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย